พยักไล่เมืองหนองกี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาตามคำขอของ อ่าเซียนใหญ่นะครับ ซึ่งอยากมาว่าอย่างนั้นใจจะขาดนะครับ อยากมานาทาม นะครับ วันนี้ก็เลยพามานะครับ ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้องนะครับ มาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนั้นนะครับ คนนี่นึกว่าเอารถมาลองอยู่ศูนย์นวะนะครับ <laughs> เอารถมาลองอ่าตอนนี้ก็คือพอมีอยู่ครับ พอมีคนอยู่แต่ว่าไม่เยอะเหมือนวันนั้นแล้วนะครับ ก็จะมี เจ้าที่ยังไม่ทำนะครับ วันนี้ก็ถือว่า โอเคครับผมพอหาที่ใส่ได้อยู่ครับ นี่แหละครับผม บ่อของเจ้ามะม่วงนะครับ หรือเจ้าขากุ้งตายนะครับเซียนใหญ่เรา ถูกใจแล้ววันนี้นะครับกำลังดูที่ดูทาง นะครับ เอาใช่ไหมผมสวัสดีครับ ครับ มาสองคนเลยวันนี้ <laughs> ทำไมเป็น ลับๆล่อๆแล้วก็ล่อไปที่ลับใช่ไหม
มันจังเก่ามันจัง มันจังเก่ามันจังเก่า
<laughs> พ่อบัตรก็ติดซ่อมรถนะครับ วันนี้ ตอนแรกก็จะมาสามคนนั่นแหละ พอดีพ่อบัตรก็ไปซ่อมรถอีกแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากกวนก็เลยให้แกไปซ่อมรถก็เลยแอบมากันสองคนวันนี้ พอดีเลย นะวันนี้ถือว่าโล่งเนาะใช่ไหมเนาะ
โอ้ลงอากาศก็ดีพ่อม
อ่า เหมาะเลยนะครับ ก็จะมี คนเฉพาะบางที่เท่านั้นวันนี้ อ่าเขาก็เลือก
วันนี้น่าจะหมดมือ
เออ น่าจะทั้งวันเนาะวันนี้เนาะ อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปพรางพะเนียดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเนาะใช่ไหมเนาะ ครับตอนนี้เซียนใหญ่เราก็ยิ้มแล้วเป็นไงนะเซเมตเมื่อกี้นี่
เขาแล้วครับ
ฮะ
เขาแล้วครับ
เดินมายังไม่ถึงที่พักเลย
คือจังบักสวงเลย
เออ
คิดว่า
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ คิดว่าเหยียบนี่
ผมให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับแต่มันเข้าแล้วมันเต้นอยู่เนาะ
เออ เออมันกระโดดอยู่เนาะ
ครับ
เออมีลุ้นมีลุ้นถ้าอย่างนั้นนะ
วันได้ไปนี่โอ้ ขอให้ได้
ถ้าได้นี่ ถือว่าเป็นตัวแรกที่เซียนเม็ดตั้งแต่ใส่เศร้ามา
ครับ
ทีนี้ก็รับรองเลยวันนี้ ต่อสิบหนึ่งเลยว่าไม่ปีนแน่นอน <laughs> ขนาดไม่ได้ก็ไม่ปีนได้ไหม <laughs> เอาโอเคครับก็ขอให้เซียนเม็ดหมานนะครับ วันนี้เพราะว่า ถือว่าถ้ามันได้นี่ก็คือว่าสมใจเนาะ
โอ้สมใจแล้วอยากมาแห้งบ่นี่
อยากมา อ่า มาครั้งที่แล้วก็พลาดอ่าคนเยอะวันนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่คนก็ประมาณ ถ้าเทียบก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะคนเนาะ อ่า แต่ก็พอมีที่ใส่อยู่นะครับ เอายังไงเดี๋ยวสักหน่อยค่อยไปดู แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเข้าแน่นอนเหยียบโอ้ไม่ใช่เหยียบแน่นอน
เขาครับ คิดว่าเหยียบครับ
อ่า รอลุ้นนะครับ ก็ อ่า มาลุ้นนกนะครับกับเซียนเม็ดนะครับวันนี้ หลังจากที่ เข้ากันนะครับก็ได้ประมาณสักเกือบสามสิบนาทีแล้วมั้งครับผมว่าน่าถ้าเหยียบคือเหยียบแล้วล่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้นานเดี๋ยว ขนพังหมดเนาะเซียน
ข้างนี้อะไรกันมันหกแต่
ฮะ ตรงไปอีก อ่า เดินออกกำลังหน่อยวันนี้นะครับ ฮะ
ไปอีกต้น
ฮะ
ไปอีกต้น
ครับ เนี่ยนะครับเก็บเซนเม็ดนะครับใส่ไว้ต้นนี้นะครับเนี่ย เหมาะนะครับพุ่มนี้ เป็นพุ่มนอนด้วยแหละนะครับคิดว่านะครับ ครับถึงเวลาที่ นาทีนะครับระทึกใจ นะครับของเซียนเม็ดแล้วนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ใส่เศร้ามาเนี่ยคือยังไม่ได้เฉลยเลยนะครับ ถ้าได้วันนี้ก็ถือว่า เป็นครั้งแรก นะครับที่ใส่เศร้า เนี่ยครับ โอ้เหมาะจริงๆตัวนี้ ขนร่วงไหมเซียน มีขนร่วงกระจุยกระจายไหม ฮะ ติดนานแล้วมันหมดกำลังดิ้นแล้ว เป็นไง ดิ้นไหม แล้วครับ ลุ้นแล้วครับทีนี้ แต่ไม่เห็นนกป่าบินออกเนาะเส้นเม็ดเนาะ
ครับ เหยียบมันก็อยู่บนหินว่ะ
อู้
เอ้า
ยังไม่เหยียบครับพี่น้อง
อุ้ย
ครับดูครับไปแล้ว เออ เดี๋ยวมาใหม่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ คิดว่าเหยียบนี่
ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
เอ อ
มันเข้าแล้วมันเต้นอยู่เนาะ
เออมันกระโดดอยู่เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวมันมาใหม่ ออกครับพี่น้องอยู่บนครับ อ่าอยู่บนอยู่บน ไป
อืม
เอารอใหม่รอใหม่ นะครับ ไม่เป็นไร ไป
อวบตายแล้วอืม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 
ครับสวัสดีพี่น้องนะครับตอนบ่ายสองนะครับบ่ายสองจะครึ่งแล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆว่า นกป่าครับตอนนี้ก็คือ ไม่ขันเลยพี่น้อง คนคนหมดก็จริงนะครับแต่ว่านก นกไม่ขันนะครับผมก็เลยวิเคราะห์นะครับเบื้องต้นก็คือ อ่าเมื่อกี้ก็คือคนกวนเยอะก็คือคนเนี่ยนะครับในไร่นี้ก็เพิ่งหว่านหว่านข้าวเสร็จ นะครับสองสามวันก็คือนกมันยังไม่มาตีถิ่นครับพี่น้อง นะครับนกมันยังขึ้นไปอยู่ในอาจจะอยู่ในป่าหรืออยู่ใน นู่นนะครับลึกๆแถวนู่นแหละครับ คือมันยังลงมายังยังไม่หมดนะครับมีบางตัวคือมีของเจนเม็ดเมื่อเช้าตัวหนึ่ง นะครับเข้าสองรอบนะครับรอบแรกก็ไม่เหยียบรอบสองก็ไม่เหยียบครับ อ่าแต่ ตัวอื่นไม่ขันเลยพี่น้องเงียบ เนี่ยครับเหมือนเป่าสากแล้วครับตอนนี้ อ่าเซนเม็ดก็ย้ายนะครับจากฝั่งนี้ก็ย้ายฝั่งด้านหลังของผมกำลังถ่ายเนี่ยนะครับ ก็คือ ต้องรอดูอีกเดี๋ยวตอนแรกว่ากะว่าจะย้ายไปที่อื่นก็เลยว่าไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็คือ ลองดูคอนค่ำดูพี่น้องนะครับ เผื่อนกมันมาคอนค่ำ นะครับแต่คิดว่า คอนค่ำก็น่าจะมีคนนะครับคนมานานนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะไปย้ายแล้วครับผม นะครับย้ายขึ้นมานะครับ ย้ายเข้าพุ่มแล้วทีนี้นะครับเพราะว่าเผื่อนกเข้านอนพุ่มนะครับเอา ขออนุญาตย้ายก่อนครับพี่น้องครับ เดินมานะครับว่าจะเอานกลงนะครับก็ นกก็เหยียบนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเป็นนกเขาหรือเปล่าเขาใหญ่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาไฟเยอะมากนะครับเมื่อกี้นกเขาไฟบินออกนะครับประมาณ สิบกว่าตัวนะครับ โอ้นะครับเห็นแล้ว นั่นครับ กลัวเป็นเขาไฟเหรอพี่น้อง ฮะอย่างนี้ก็ นกป่าเห็นก็โอ้แย่เลยอย่างนี้นะครับ ผมว่าชัวร์ๆเลย โอ้ จริงๆครับพี่น้อง เขาไฟครับ อ๋อมาดูตัวครับอย่างนี้นกป่า ตายเลยอย่างนี้เห็นหมดแล้วจริงๆด้วยครับพี่น้องครับผมนกเขาไฟนะครับผม เออเจ้าเป็ด <laughs> จัดนกเขาไฟให้แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับย้ายครับ สู้ต่อไปครับผมพี่น้องรอ อ่า คอนเย็นนะครับรอคอนเย็น นะคงไม่ย้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามัน มันค่ำนะครับแล้วก็ที่จะย้ายไปก็คุยกับเซียนเม็ดแล้วว่ามันมันไกลนะครับกว่าจะไปใส่ก็ ก็ค่ำกว่านี้นะครับก็เลยเอ้า ครับเป็นธรรมดาครับ ต้องรออีกสักหน่อยนะครับเอาขออนุญาตครับผม เอามาดูเผื่อมีของดี <laughs> ปล่อยครับพี่น้องครับดู <laughs> ติดตั้งแต่ตอนไหนนะครับไม่ทราบนะ ก็ปล่อยคืนสู่สู่ธรรมชาตินะครับสำหรับนกเขาไฟนะครับ ไป นะครับไปแล้วพี่น้อง ครับสวัสดีนะครับพี่น้องตอนสี่โมงนะครับผมจะไปดูนกแล้วครับผมไม่ได้ยินเลยครับ นี่ครับรถไถ นะครับรถไถมา คนก็เริ่ม มาทยอยมานาแล้วครับตอนเย็น นะครับนี่แหละครับเป็นอีกประเด็นนี่แหละครับที่ผมบอกว่า อ่านกมันยังไม่มาจับถิ่นนะครับตอนนี้เพราะว่ายังมีคนกวนอยู่อยู่เงี้ยนะครับ อ่าถึงมาก็มากินข้าวแล้วก็ หนีหายเข้าป่าไปนะครับนี่แหละ อ่ามันยังไม่นิ่งครับป่าทุ่งนามันยังไม่นิ่ง เราต้องรอนะครับรอไปอีกนู่นแหละครับให้รถเสียงรถหายไปก่อน นะครับ นึกว่าจะ นั่นนะครับก็ยัง เหมือนเดิม <laughs> นะรถหน้ามาใหม่ครับพี่น้องขออนุญาตไปดูนกก่อนครับนู่น ใส่ไปตรงนู้นเลยครับ ถ้าไม่มีรถมันจะได้ยินเสียงอยู่นะแต่ว่าดีรถมากบเสียงหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปดูครับครับวันนี้ก็ไม้สองนะครับก็ไม่มีอะไรครับพี่น้องนะครับ นกป่าอย่างว่านะครับมันเงียบเลยพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ขันนะครับเราเลยไม่รู้ว่าที่ มันอยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับเราก็ใส่แค่ เห็นต้นมันสวยๆก็ใส่ นะครับซึ่งเดานะครับว่ามันจะมา <laughs> แต่ก็ยังไม่มาครับพี่น้องยังไม่ได้ยินนกขันเลยวันนี้ นี่ก็เงียบอยู่ครับสี่โมงนกลงกินครับนก ถ้าย้ายย้ายช่วงนี้ครับช่วงสี่โมง ก็คงจะย้ายนู่นแหละครับไปใกล้ๆแล้วทีนี้นะครับ อันนี้ลงมาไกลมากนะครับนู่นครับที่อยู่ ตรงนู้นเลยนะครับ เอ้ายังไงเดี๋ยวย้ายไปพุ่มใกล้ๆนะครับ ขันไม่ขันอะไรยังไงเผื่อมันมาทีนี้ย้ายเข้าพุ่มนะครับทีนี้ลองไปพุ่มเผื่อเป็นพุ่มนอน นะครับถ้ามันมีมานะครับอาจจะมีมาหรือเปล่านั้นต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง จบแล้วครับพี่น้องครับ คนลงมานาเพียบเลยพี่น้องโอ้ เฮ้ยสงสัยจะได้กลับแล้วพี่น้องนี่อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ต้นสวยๆให้ด้วยนะครับไปจอดรถตรงนั้นเลย อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็คงจะชวนเซนเมียดกลับแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวโทรเรียกกลับวันนี้กลับเร็วหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่านกป่ามันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ กลับบ้านเร็วหน่อยวันนี้นะครับก็ตามที่ว่าไว้ครับผม <laughs> ไงเซียน <laughs> เดินไกลมากนะครับวันนี้ อ่าเซียนใหญ่เราวันนี้ นะครับนี่แหละครับคือสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คืออ่านกมันยังไม่มานะครับยังไม่มา อ่า เลือกถิ่นของตัวเองเพราะว่าคนยังพลุกพล่านนะครับยังวุ่นวายอยู่นะครับหลังจากที่ทั้งรถไถทั้งอะไรนะครับเต็มไปหมด นะครับก็ เป็นธรรมดาเนาะเซียนเนาะ เดี๋ยวรถหน้านู่นแหละทีนี้ก็นู่นแหละข้าวเหลืองเลยแหละทีนี้ค่อยมาใหม่ นะข้าวสุกนั่นแหละเหมือนเดิม ค่อยมาใหม่เพราะว่านกมันจะ อ่า ตีถิ่นแบ่งถิ่นกันแล้วช่วงนั้นนะ นะครับช่วงนี้นกนั่นแหละยังไม่ลงมาจากโคกนกนะ <laughs> กินยากวันนี้กลับเร็วเนาะวันนี้เนาะ เออ
นะครับ
จะไม่แสบตาเลยเราวันนี้กลับเร็วเกิน
แซ่บแล้วนี่ตอนนี้ ลมทางแห้งเลย
<laughs> เออลมก็มาเย็นดีตอนนี้ นะครับเพราะว่าใส่ไปฝืนไปมันก็ไม่ขันอยู่แล้วนะครับนกนะ นะครับยิ่งค่ำยิ่งเสียเวลาเฉยๆผมว่าเรากลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่านะครับอ่าเพราะว่า
คืนสูงไหมครับ
ครับเพราะว่าถ้ามันขันให้ได้ยินวันนี้ก็ยังพอลุ้นหน่อยทีนี้มันไม่ขันไงประเด็นมันนะก็มีตัวเดียวที่ขันที่เข้านกเซนเม็ดนั่นแหละ แถมไม่เหยียบอีกต่างหาก
เราไปยืนเฝ้าฝากเอ้ย
<laughs> ครับผมเอาไม่เป็นไรครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว อ่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อก็ รอติดตามนะพรุ่งนี้เห็นว่า อ่าเซียนจากน้ำพองใช่ไหมครับจะ ไปหาพวกเรา นะครับที่เขาสวนกวางนะครับก็จะต้องได้รับแขก นะรับแขกนะไปไหนไม่ได้เลยพรุ่งนี้ถ้าแขกไปหาคือต้องรับแขก นะครับเออจะเป็นใครเดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้นะครับ อ่าแต่ว่ามาจากน้ำพองนะครับว่าจะไปหานะครับเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผู้ทำคลิป <laughs> จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่เซเม็ดแบบนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ